ตอนที่ ห้าสิบเก้า ความสัมพันธ์ของชุมชนชายแดนตากใบ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชุมชนของกายานะสะแลแม นักวิจัยท้องถิ่นของเรา ชุมชนบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นชุมชนที่อยู่ติดชายแดนไทยและชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนชายแดนนั้นนะคะ ก็มีความสัมพันธ์และพึ่งพากันทางด้านเศรษฐกิจ สังคม เครือญาติกันมาช้านานแล้วค่ะ เราไปฟังเสียงคุณโซรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา สนทนากับกะยานะสะแลแม ในประเด็นที่น่าสนใจนี้ค่ะ
ค่ะชุมชนของกายนะเนี่ยชุมชนจาเราะอยู่ที่ตำบลไพรวันอำเภอตากใบเนี่ยเป็นชุมชนชายแดน นะคะติดกับฝั่งมาเล
ชายแดน กับมาเล
นะคะ ซึ่งผู้คนทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยเขาก็สัมพันธ์กันทั้งในเชิงเครือญาตินะคะกานะเองก็มีญาติอยู่
ค่ะ มีญาติอยู่
ฝั่งมาเลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเชิงของการค้าการขายค่ะสร้างงานสร้างรายได้มากมายให้กับคนติดชายแดนทั้งสองฝากฝั่งกายนะลองเล่าให้ฟังสิคะว่ากายนะเองเนี่ยเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาเป็นกายนะวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะขายอะไรบ้างกับทางฝั่งมาเล
มาก <chuckles> ก็ตอนนั้นขายผ้าคลุมผมที่เราทำแล้วเราก็ส่งให้ลูกน้องทำ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเหมือนกับเราเป็นตอแก่ เราก็ไปส่งมาเล
ค่ะ ค่ะ
พอเราไปส่งมาเลแล้วเราก็ขายเราซื้อของมาเลกลับมา
ซื้ออะไรกลับมาคะ
ซื้อผ้าที่ทำ
อ๋อผ้าบาวาผ้าที่ใช้ทำผ้าคลุมผมนี่นะคะ
อ่าผ้าบาวา อ่าของเพราะว่าเป็นของมาเล
อ๋อ
เราก็ซื้อผ้าของเขามาแล้วเราก็ทำดอกอะไรนี้ก็ไปส่งมาเลตอนนั้นเขาไม่มีปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราไปขายทางเขาและทางเราก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ขายดิบขายดี
ขายดี
ในตอนนั้นนะคะก่อนเกิดเหตุการณ์
ตอนนั้นขายดีก่อนเกิดเหตุการณ์ตากใบนี่ขายดีมากแล้วเวลาเราไปมาเขาไม่เคยสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ของเราไปแล้วของเขามาเราก็ไม่สนใจ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าตอนนั้นเศรษฐกิจของเราก็ดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าเราได้ไปส่งแล้วเราก็ได้ซื้อของเขามาเขาก็ซื้อของเราไป
ค่ะ ค่ะ ก็แลกเปลี่ยนกันไปมา
ก็แลกเปลี่ยนไปแล้วคนก็เหมือนกันบางคนก็ไปทำงานมาเลบ้างก็มีหลายๆงานที่เขาไปทำ
ค่ะ ค่ะ เช่นมีงานอะไรบ้าง
เช่นก่อสร้าง
อันนี้จะเป็นพวกเยาวชนไหมคะ
อ่า ผู้ พวกเยาวชนผู้ชาย
คนหนุ่มๆ อ่าฮะ
แล้วผู้หญิงก็สามารถไปร้านอาหาร
ค่ะ ไปเป็นลูกจ้างในร้านอาหาร
แต่ว่าส่วนมากเป็นผู้ชายเป็นร้านอาหารอ่าแต่ว่าผู้หญิงไม่เคยไปเท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะคะ เออ
มันมีอาชีพอยู่แล้วที่บ้านนี่เป็นอาชีพเย็บผ้า
อ๋อ ค่ะ ผ้าคลุมผม
ก็ แล้วเป็นลูกลูกสาวด้วยบางคนพ่อแม่เขาไม่ให้ไปแต่ว่าถ้าลูกผู้ชายมีงานเยอะก่อสร้าง
ค่ะ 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 ทำร้านอาหาร
และทำร้านอาหารแล้ว
ประเภทไปทำประมงตัดยางอะไรพวกนี้มีไหมคะ
ก็มีมีตัดยางอีกส่วนหนึ่งแบบว่าคนแก่ๆไปหน่อยก็ไปตัดยางหรือว่าตัดต้นปาล์ม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เงินนะที่ตัดปาล์มเนี่ยบางบางวันก็ได้เป็นพันนะคนหนึ่งตอนนี้เพราะว่ายางแพงก็ไปไปตัดยาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วของวัยรุ่นก็ไปขายอาหารอยู่ตามร้าน
ค่ะ ค่ะ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้มากมายนะคะ กลับมาบ้านทีเนี่ยเอาเงินเอาสตังค์มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เอาเงินมาด้วย
เขาจะกลับมาเดือนละครั้งใช่ไหมคะ
ก็เดือนละครั้งพาสปอร์ตอะไรค่ะเดิน
ค่ะ มาต่อพาสปอร์ตนะคะ
หนังสือเดินทาง
ค่ะ แต่ละครั้งที่กลับมาเนี่ยเอาเงินพกพามาให้กับที่บ้านนี่นะคะประมาณสักเท่าไหร่ได้
ก็เอากลับมาที่บ้านก็ประมาณบางคนแล้วแต่บางคนทำงานขยันก็ได้เยอะบางคนเป็นหมื่นๆด้วย
อ๋อ
บางคนก็แล้วแต่ว่าเขากินเยอะเขาก็ไม่เหลือเยอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อย่างกายนะเองเนี่ย ซึ่งบอกว่ากายนะไปรับผ้ามาจากมาเลนะคะ แล้วเอาผ้าบาวาที่ทำผ้าคลุมผมเนี่ยแจกจ่ายให้กับผู้หญิงในชุมชนของเรา แล้วก็ช่วยกันปักผ้าคลุมผมนะคะและกายนะก็รับซื้อคล้ายๆจ้างเขาอีก
ค่ะค่ะ แต่อันนั้นก็จ้าง
อ๋อจ้างเขาเลยนะคะเสร็จแล้วกายนะก็เอาผ้าคลุมผมที่ปักเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาไปขายฝั่งมาเลต่อ
จ้างเขาเลย เอาไปขายมาเลต่อ
นะคะตอนนั้นกายนะเนี่ยสามารถจ้างคนในชุมชนนี้นะคะ เฉพาะกายนะเองคนเดียวเนี่ยสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้คนชุมชนทำงานเนี่ยมีเด็กอยู่ในการดูแลของตัวเองนี่นะ มีคนในชุมชนกี่คนคะที่งานเรา
ก็นั้นประมาณสามสิบคนอยู่
สามสิบ คนนะคะ แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาปักผ้าเนี่ยเขาได้วันละประมาณ
ตอนนั้นราคาผ้าก็ถูกเพราะว่าตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าของก็ไม่แพงเราก็จ้างถูกไปสามสิบบาทอะไรแต่เราก็เอากำไรจากจ้างก็ประมาณสองบาทสามสิบคนวันหนึ่งตกหกสิบบาทได้กำไรกับเราแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งเราเอาผ้าไปคิดว่าถ้าสมมติว่าสองร้อยผืนหรือว่าสามร้อยผืนนี้ได้กำไรกับเราแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็ไป ขายส่งอีก
แล้วชาวบ้านได้เท่าไหร่
ประมาณวันหนึ่งก็ได้ร้อยบาทหรือว่าห้าสิบบาท
ร้อยบาทนะคะ
แต่ว่าสมัยก่อนไม่เป็นไรอะปลาอะไรก็ถูก
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ราคาสามสิบบาทเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าราคามันแพง
ค่ะ ค่ะ นี่เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์เมื่อสักกี่ปีผ่านมาแล้ว
ก็ประมาณที่ผ่านมาก็ประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วก็
ยี่สิบปี นะคะ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณหกปีที่เกิดเหตุก็รู้สึกว่าแย่มาทำงาน
ค่ะ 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 อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ชี้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่าจากการที่เราเนี่ยเป็นชุมชนชายแดน เราสัมพันธ์ไปมาค้าขายกับฝั่งมาเลนี่นะคะ กรณีของกายนะเองเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่เป็นผู้หญิงในชุมชน อย่างน้อยก็ สามสิบสี่สิบ คนนะวันหนึ่งก็ได้ประมาณ
อืม
ร้อยบาท ซึ่งเป็นอาชีพเสริม
ร้อยบาทค่ะใช่
นะคะของผู้หญิงนะคะ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผลกระทบเยอะไหมคะ เหตุการณ์ไม่สงบ
ก็
การค้าการขายเป็นไงฮะ
ได้รับผลกระทบเยอะ เพราะว่าการค้าขายก็ขายไม่ดีเลย เพราะว่าตลาดตากใบนี้ไม่มีคนเลย
ค่ะ
แย่
ค่ะ
มากๆเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนมาเลไม่กล้าเข้ามา
ค่ะ คนในชุมชนของกายนะนี่นะคะ ที่ทำงานฝั่งมาเลนี่นะ หลายอย่างด้วยกันนี้ เอ่อ เขาเป็นคนสองสัญชาติหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาเป็นคนไทยแท้ๆ
คน
ถ้าสมมุติว่าคนสัญชาติเขาไม่ได้ทำพาสปอร์ตไป แต่ว่าตอนนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาไปหนึ่งเดือนประมาณยี่สิบห้าวันเขาก็ต้องกลับมา
กลับมา เจ้าพาสปอร์ต
อ่าเจ้าพาสปอร์ตที่หมายความว่าเขาไม่มีสองสัญชาติ
ไปต่อนะคะ อ๋อค่ะ แล้วกายนะเองเนี่ยมีญาติอยู่มาเลเซียใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
ไปมาหาสู่กันบ่อยไหมคะ
นานๆทีหนึ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปมาเลเรารู้สึกว่าอยากจะอยู่บ้านเดิมของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วพอเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นมานี่แหมมันไม่น่าอยู่เลยตากใบนี่นะคะ แล้วกายนะไม่อยากย้ายไปอยู่มาเล
ไม่เคยคิดว่าจะย้ายไป เพราะว่าเราบ้านเกิดของเราอยู่ตรงนี้ แต่ความจริงนะกายนะเป็นตระกูลของมาเลอยู่แล้ว
อืมค่ะ
บอกว่าพ่อเป็นคนมาเลและญาติพี่น้องก็อยู่มาเลแต่เรารู้สึกไม่อยากจะไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเกิด
บ้านเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
บ้านเราอยู่ที่นี่
ค่ะ แล้วเราก็อยู่กันช่วยคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ ก็
เหมือนที่กายนะกำลังทำอยู่ค่ะ
ก็ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่ายิ่งไม่ไปเลยแบบนี้
อ่ายิ่งต้องไม่ไปเลยนะคะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ต้องอยู่ช่วยกันแก้ปัญหา
ค่ะ ก็ต้องอยู่ช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงสนทนากันของคุณสุริยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิง และกายานะสะแลแม นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่น ที่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ของชุมชนชายแดนตากใบ กับชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ คุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะถึงการค้าขายในตลาดชายแดนที่มีความสำคัญ มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของชุมชน อย่างเช่นผ้าคลุมผม อาหาร ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แล้วก็อีกมากมายค่ะ การได้ติดต่อซื้อขายกันนี้นะคะ ก็เป็นการยกระดับด้านเศรษฐกิจของคนในชุมชนให้ดีขึ้นค่ะ และยังเป็นการสร้างและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชากรทั้งสองประเทศอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป เราจะไปฟังทัศนะเรื่องความมั่นคงของชีวิตและชุมชนตากใบ ติดตามรับฟังให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉันอัศรารัตการัน และนักวิจัยในโครงการเสียงจากผู้หญิงต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้